สนับสนุนโดย แฟนต้าอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่า
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มอเมาคึกคักนะคะ รายการสนุกคลึกครื้นของคนวัยมอค่ะ สดแบบนี้ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่ม คืนนี้อยู่กับมีนแล้วก็โก้นะคะ
ใช่แล้วโอ้ นี่เลยหนึ่งทีนะฮะก็อยู่กับผู้สนับสนุนรายการเราด้วยนะครับเหมือนเดิมแบบนี้ครับกับเครื่องดื่มแฟนต้าอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่านะครับ
เอา เย้ ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ เช่นเคยค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ทาง Facebook เหมือนเดิมนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูมิวสิกทีวี ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้คลิกไลค์เนี่ยก็คลิกไลค์กันก่อนเลยนะคะ รวมถึง topic จิ้นฟินซ่าประจำวันของเราวันนี้
อยากจะย้อนเวลาไปในช่วงไหนของวัยเรียนนะครับ
หนูหนูอยากย้อน
เอาอยู่เว้ยอะไรอะฮะ
หนูอยากย้อนไปอนุบาล
ทำไมอยากย้อนไปอนุบาลล่ะฮะ
หนูอยากกินขนมแล้วก็เล่น
แล้วก็นอนกลางวัน
นอนวันชอบ
ไม่ หนุกเลยนะฮะ
เอาจริงมากคุณผู้ชมตอนช่วงที่เขาให้นอนกลางวันดิฉันไม่เคยนอนเลยสักวัน
ทำไมฮะ
ที่แกล้งเพื่อนไปตามเรื่อยๆจริงๆเพื่อนนอนแล้วก็จะกิ้งกิ้งไปแล้วก็แบบ
อ๋อคือเพื่อนเขานอนอยู่เดี๋ยวเราไปแกล้งเขาอย่างเงี้ย
ชื่อชื่ออย่านอนเลยนอนแล้วเป็นเด็กอะ
อืม ส่อแววแต่เด็กนะฮะแต่ตอนนี้อยากกลับไปนอนมาก <laughs> อยากเป็นเด็ก
สาวแวว อยากกลับไปนอนเพราะทุกวันนี้นอนกลางวันตลอด
<laughs> นี่เด็กๆไม่ยอมนอนนะฮะเอาล่ะมาถึงช่วงแรกของรายการเรากันเลยดีกว่านะครับวันนี้โดดเด่นเด้งดังต้องบอกว่าแขกรับเชิญเราเนี่ยน่าสนใจมากๆสาวๆกรี๊ดกันเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ เป็นหนุ่มน้อยวัยใสวัยเรียนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มากด้วยความสามารถนะคะ พวกเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันเพียงข้ามคืนในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
ๆเออ ใช
เพราะว่าคลิปเต้น
่
cover ของน้องๆนี่เองนะคะ ที่ทำให้น้องๆกลุ่มนี้นั้น
อืม
เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้เห็นถึงความสามารถในการเต้นของพวกเขานะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนเรามายืนกันอยู่มุมนี้
อืม
เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานั่งกันแน่นมากในรายการตอนนี้
ใช่แล้วนะครับผมอ่ะไม่รอช้านะครับไปพบกับพวกเขากลุ่มนี้กันเลยดีกว่านะครับกับ ดีพี
ดี พี Growth
Growth สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะครับผม
สวัสดีน้องๆค่ะ
เดี๋ยวเดินเราไปนั่งคุยตรงนู้น
โอ้ยมากันถึงเจ็ดคนด้วยกัน มา เชิญค่ะ ก็
ครับผม
สาระด้วยมะสาระความบันเทิงเนาะ
ฮะ ครับผมอ่ะ
ขอให้ได้นั่งสักนิดนึง
นั่งนั่ง
นั่ง
พี่มีนอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะฮะวันนี้หนุ่มๆมาเยอะนะครับ
พี่คือต้องเรียกว่ากระดีกระดา
กระดีกระดาตัวสั่นเลยทีเดียวนะฮะ
งันงก จริงๆ
<laughs>
พี่คือปลื้มปิ่มนานๆที
ไม่นั่งล่ะ
ก็นั่งได้
นั่งสิโอเคอ่ะ
ในส่วนของการนั่งได้ก็คือนั่งได้
พูดคุยกับหนุ่มๆเลยดีกว่าให้แนะนำตัวทีละคนนะฮะกับแฟนๆรายการของ True Music เราดีกว่านะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา DP Growth Cover ก็อตเซเว่น
สวัสดีครับพวกเรา อ่าแต่ละคนใครเป็นใครกันบ้าง
ครับ เริ่มที่ผมก่อนเลยแล้วนะครับเป็น
อ่า cover ใคร
leader นะครับ ชื่อแชมป์นะครับ cover เป็นแจ็คสันครับผมเย่
อืม เดี๋ยวนะคะทุกคนเรามาด้วยกันช่วยกันได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เลย
อ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพลครับ cover เป็นยองแจครับ
โอเค
ผมนะครับผม สวัสดีครับ ชื่อรุทครับ cover เป็นมาร์คครับผม
อ่าโอเค
สวัสดีนะครับผม ผมโฟน cover เป็นกันพิมุกปัวกูหรือว่าแบมแบมของพวกเรานั่นเองครับ
อ๋อโอเค
สวัสดีครับ ชื่อแฟงนะครับ cover เป็นจูเนียร์ครับ
เออจูเนียร์
สวัสดีครับ ชื่อหมูนะครับ cover เป็น เจ บี ครับ
โอเคเจบี
สวัสดีครับ ผมชีต้าครับ cover เป็นยุคยอมครับ
โอเคนะฮะอ่ะพี่มินทวนชื่อเขาแต่ละคนเอามา
โอ้หล่อโอ้ไงโอ้ยเดี๋ยวคุยคุยกันไปเดี๋ยวก็รู้จักชื่อกันเองแหละโถอาถามดีกว่าว่าตอนนี้เรียนกันอยู่ที่ไหนโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าชั้นอะไรบ้าง
เออเออ
แต่ละคนค่ะ
ก็ต้องขอแบบว่าเกริ่นกับเขาว่าความจริงแล้วพวกเราเนี่ยก็มีหลายวัยครับ ก็อย่างผมก็ทำงานแล้วเรียนจบแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรียนจบแล้ว
ใช่แล้วครับจบมหาวิทยาลัยแล้ว ก็อย่างน้องบางคนอย่างน้องพลนะผมก็เรียนอยู่ม หก ครับผมน้องชีต้าก็ม หก พี่แชมป์กับผมก็ทำงานแล้ว
ค่ะ
รุทก็ทำงานแล้วแล้วก็น้องน้องโฟนครับเพิ่งจะขึ้นม สี่
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แฟนก็ยัง
เห็นไหมเขายังจำชื่อกันเองไม่ได้เลย
แข้งอยู่มอะไรนะฮะ
มกรุงเทพครับผม
อ๋ออยู่มหาลัย
ใช่
อ๋อแต่คนนี้เด็กสุด
ใช่ครับเด็กสุด
น้องโฟนน้องโฟนนะฮะเอออยู่มสี่เลย
ครับผม
ที่ไหนฮะ
เรียนอยู่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศร่มเกล้าครับผม
อ๋อสารศาสตร์เนาะ
ก็คือมาจากหลายที่แหละ แล้วมารวมตัวกันได้ยังไงคะ แต่ละคนก็อายุไม่เท่ากันเลย มีม สี่ ม หก ใช่ไหมคะ มหาลัยทำงานแล้ว แต่ละคนมารู้จักพบปะแล้วเกิด DP Growth ขึ้นมาได้ยังไง
จริงๆ ต้องขอเกริ่นยาวนิดนึงนะครับเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ เรามีเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ
ได้ไม่ถึงไม่ถึง
เราเล่นค่ะอ่ะค่ะ
โอเคจริงๆอ่าเรา cover กันมา DP เนี่ยมาประมาณ ห้า ปีแล้วครับ
ค่ะ
จริงๆ DP เป็น cover ทู พี เอ็ม มาก่อน แชมป์เนี่ยแหละเป็นคนก่อตั้งวงขึ้นมาตั้งแต่
ค่ะ
ห้า ปีที่แล้วนะครับอ่า DP เนี่ยก็เหมือนคัดสมาชิกแต่ละคนนะครับเข้ามาโดยการออดิชั่นแต่เริ่มจากการชอบเต้น cover dance เหมือนกันก่อน
ค่ะ
แล้วก็คัดเข้ามาตาม character ที่เราจะหาคน cover เป็นคนนั้นๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืมคือมี
แล้วตอนตอน ทู พี เอ็ม นี่ก็เท่าไหร่นะห้าห้าคนใช่ไหม
ตอน ทู พี เอ็ม เป็น หกคน
อ๋อหกคนหกคน แต่ว่าตอนนี้เพิ่มใครใครใครเข้ามาหลังสุด
ตอนนี้ที่เต้น ทู พี เอ็ม จริงๆจะเหลืออยู่แค่ สามคนนะ
เอาเหรอ อ๋อ
ใช่
แต่ว่าก็มีปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อเพื่อ
ใช่
character ที่มัน
เป็นรุ่นใหม่
ตรง
ครับ
ใช่ไหมอ่า
ใช่อ่ะโอเคค่ะ คราวนี้ชื่อของกรุ๊ปนี้เลย DP Growth นะคะ ชื่อนี้มีความหมายว่ายังไงทำไมถึงเป็นชื่อนี้
ก็ต้องย้อนไปถึง DP เมื่อกี้ก่อน
อ่าอ่า
ค่ะ
ย้อนกลับ
ย้อนไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
DP มันเป็น D จุด P จุดนะครับจริงๆ
ค่ะ
D เนี่ยย่อมาจาก Divinity Divinity เนี่ยแปลอีกทีนึงก็จะแปลว่า God แปลอีกทีนึงก็เหมือนพระเจ้าเทพๆอะไรอย่างเงี้ยครับปาร์ตี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนมาสนุกร่วมกัน ก็จะเป็นปาร์ตี้ของเหล่าเทพประมาณนี้ครับแล้วก็พอเรามาเปลี่ยน cover เป็น God Seven เนี่ยเราก็ใช้คำว่า DP Growth มันก็แปลว่าการเติบโตอีกขั้นหนึ่งของ DP นั่นเอง
มันลึกล้ำนะคุณ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ deep
คมมากเลย
คมมากไม่ใช่ธรรมดา
เออแล้วสำหรับสำหรับเอ่อ DP กลายมาเป็น DP Growth ที่เป็น เจ็ด คนเนี้ยฮะ
ค่ะ
ครับผม
นานนานแค่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้หนึ่งปีแล้วครับ วันนี้ครบรอบหนึ่งปีพอดีด้วย
โอ้ happy birthday ค่ะ Happy birthday นะคะ DP Growth ด้วยนะคะ
ใช่ใช่แล้วแล้วเรื่องของการซ้อมนะครับ เป็นยังไงบ้างปกติเรานัดเจอกันทุกเท่าไหร่สัปดาห์หรือว่ายังไงครับ
อ่าโดยปกติแล้วเรายึดวันเสาร์อาทิตย์เป็นหลักครับเพราะเพราะว่าทุกคนเนี่ยว่างตรงกัน
อืม
แล้วก็แต่แต่ถ้าเกิดว่าอ่ามีงานกระทันหันหรือยังไงเนี่ยเราจะนัดวันธรรมดาครับ แต่ว่าจะเป็นช่วงหลังเลิกเรียนครับ เพื่อไม่ให้แบบกระทบกับการเรียนกัน
อ๋อเออเออเออแต่ก็คือยังไงทุกอาทิตย์เนี่ยมีเจอกันคือต้องซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหม
เมื่อกี้งงว่าน้องอะไร
อะไร
น้องเขาอะหน้าเหมือนคุณว่านไฉมากเลยอะคุณว่าน เอ ห้า
อ๋อ
เออเขาเหมือนหน้าคุณว่านไฉ แล้วแล้วเมื่อกี้ตอนแบบกล้องจับหน้าน้องเขาเนี่ยจานตีก็บอกว่าเฮ้ยหน้าเหมือนว่านฉันก็เลยลืมไงเนาะ ตอบไปด้วยว่าเออเนอะเหมือน
ตะกี้ตะกี้เพื่อนๆในวงเขายังเออเหมือนอยู่กันมาตั้งนานไม่เคย
ไม่เคยเหมือนนะคะ คุณว่านฉายคุณแฟนคุณแป้งโกะนะเหมือนมากเลย
เออใช่ไหมอะไรอย่างอย่างอย่างคนที่เรียนอยู่อย่างนี้ล่ะ เราเรารู้สึกว่ามันต้องยังไงอ่ะ มันกระทบวิธีมันกระทบการเรียนเราไหมหรือว่าอะไรอย่าง
เราแบ่งเวลายังไงดีกว่า
โหเลยครับ
ก็คืออย่างผมเนี่ยก็เพิ่งขึ้นม .สี่ มานะครับผมก็แบบว่าเอาจริงๆม .สี่ ตอนแรกๆมันก็คงจะแบบ
อืม
ไม่เรียนหนักอะไรมากแต่ว่าพอถึงขึ้นช่วงม .ห้า คาบเกี่ยวม .หก อะครับผมมันก็จะต้องแบบว่า work hard หรือแบบว่าตั้งใจในการสู่มหาลัย
ครับ
หน่อยครับผม
อืมเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ยังเต็มที่ได้อยู่
ใช่
อืม
อ่า
อ่ะแล้วคราวนี้แต่ละคนเนี่ยแน่นอนเวลาต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วทำงานบ้าง เรียนมหาลัยบ้างโรงเรียนบ้าง เอาเวลาไหนที่ให้ตรงกันมาซ้อม
ก็จะเป็นหลังเลิกทำงานแล้วก็หลังเลิกเรียนเป็นหลัก
ส่วนใหญ่จะดึกๆไหมฮะ เจอกันแบบ
ดึกครับ
ล่าสุด
เลยครับ
ล่าสุดที่ซ้อมไปก็ประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่ง
คือเริ่มซ้อมเหรอฮะหรือว่า
เลิกซ้อม
เลิกอ๋อเลิกเลิกอ๋อผม
เลิกเลิกเริ่มเที่ยงคืนก็จบกี่โมงเหรอลูก
จริงๆเรา
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันตีหนึ่งถึงตีสี่นะฮะ
แม่คือคิดว่าไปเที่ยวกลางคืนนะ จริงๆไม่ใช่ไปซ้อมเต้น
จริงๆนัดกันก็หัวค่ำอะครับ แต่ว่าคุยกันกินข้าวก็ปาไปสี่ทุ่มกว่าจะ
เมากัน
เออเน้นนะฮะคุยกันซะเยอะนะฮะอ่ะแล้วแล้วทีนี้พออย่างที่บอกว่าเปลี่ยนจาก ทู พี เอ็ม มาเป็น ก็อด เซเว่น อะไรอะไรเป็นจุดเริ่มแรกที่เราคิดว่าเนี่ยต้องเป็นตรงเนี้ยต้องเป็น ก็อด เซเว่น
ก็ก็จาก DP อะครับ เมื่อก่อนเขาเคย cover ทู พี เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็ในส่วนตัวแล้ว DP ชอบชื่นชอบศิลปิน เจ วาย พี อยู่แล้วด้วย
อ๋อ
เป็นค่าย
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับเป็นค่าย
ค่ะ
แล้วเนื่องจากปีที่ผ่านมาได้เดบิวต์ศิลปินวงใหม่ขึ้นมาคือ ก็อด เซเว่น นี่เองครับ
อืม
แล้วก็ ก็อด เซเว่น ก็เหมือนเป็นวงที่มี skill การเต้นมี performance ที่ดีอะครับ
อืม
แล้วเราก็เหมือนสนใจกันด้วยเนาะ
ครับ
ใช่
แล้วก็เราก็เลยโอเคตกลงกันเต้นวงนี้เลยครับ
ใช่
ที่สำคัญก็
อ๋อ
ที่สำคัญก็วงนี้ก็มีคนไทยอยู่หนึ่งคนด้วยครับผม
อืมอืมมันก็เลยยิ่งยิ่งทำให้ในบ้านเราเนี่ย
ก็คือแบมแบมนั่นเอง
อืม
คนก็รู้เป็นที่รู้จักแล้วก็ชอบกันมากด้วย
ครับผม
ใช่
ใช่ไหม
อ่ะ เป็น ก็อด เซเว่น แล้ว คราวนี้มันมาถึงในช่วงของการที่ว่าใครจะต้องเป็นคอฟเป็นใครบ้าง
อืม
เรามีหลักเกณฑ์ยังไง ในการที่จะแบ่งว่า เฮ้ย เราเป็นคนนี้
นี่ต้อง
มีมีแย่งกันไหมมีแบบเฮ้ยไม่เอาจะจะเป็นคนนี้
แย่งกันไหม ไปที่ส่งมาหรือไง
อันนี้ต้องมี
มีไหมมีไหม
เออ
เขาเรียกว่าอะไรต้องต้องต้องพูดถึงแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หลักๆแล้วของแชมป์เนี่ยเขาว่าเป็นแจ็คสันใช่ไหมครับแจ็คสันเขาจะเป็นคนที่
ก็ดีเลยก็
เต้น ประมาณนี้ครับใช่ใช่ใช่
อันนั้นไมเคิลแจ็คสันแล้ว
ได้อยู่
อ๋อ
ถูกครับเพราะว่าเขาจะแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
จริงๆเลือกมาจาก character มากกว่าอย่างของแชมป์เนี่ยแจ็คสันเขาจะมี skill ที่แปลกพิเศษกว่าคนอื่นเขาก็คือจะเป็นเรื่องของการตีลังกา
อืม
อืม
มีตีลังกาเข้ามาเนี่ยมี skill B-boy เข้ามาบ้าง
อืม
คือตัวตัวผมอะอย่างที่บอกว่าอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยฮะก็ก็ทำ
อืม
โอ้ยไม่เยอะหรอก
ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ฝึกฝึกอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าแต่ว่าด้วยความที่แบบอาจจะเป็นคนที่แบบ energy เยอะที่สุดในทีมแล้วก็เรื่องของการ
อืม
entertainer ครับจะคล้ายแจ็คสันน้องๆก็เลยตัดสินใจให้แชมป์มาเป็นแจ็คสัน
ซึ่งซึ่งคุณแชมป์เองก็โอเค
อืม
happy รู้สึกว่าเหมาะเลยได้เลย
จริงๆชอบแจ็คสันครับแต่จะโทษตัวเองตลอดว่าเฮ้ยทำไม่ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเห
แต่ทุก
อ๋อ
รอ
คนก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็เลย
นางถ่อมตัวไง
ถูกครับ
เออเดี๋ยว
ถ่อมตัวไง
จริงๆอะเหมือนเลยแหละ
โอ้โห
นี่ในใจคิดทุกวัน
พูดมาเลยแหละเหมือนเลยแหละอ่าไหนคนอื่นล่ะใครบ้างทำไมถึงเป็นคนใคร
ชีต้า
อ๋อก็ผมชีตานะครับตอนแรกอะบอกตรงว่าก็ไม่ได้ชอบยุกยอมมากเท่าไหร่แต่ว่า จากผมดูจากการพัฒนาการของเขาที่มันตั้งจาก เอ็ม วี แรกจนถึงตอนนี้นะครับรู้สึกได้ว่า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และมี skill การเต้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากครับผมก็คิดว่า แหมมันก็ช่างเหมือนเราจริงๆนะก็เหมาะสมกับเราแล้ว
เออดีดี
จริงๆขอพูดความจริงได้ไหมครับ
พี่ชอบมาก
ขอพูดความจริงนะครับน้องเข้ามาคนสุดท้ายของทีมเพราะเราไม่มีตำแหน่งให้เลือกแล้วก็เลยเข้ามาเป็น
แล้วเหลือคนเดียวนะโอเค แหม
โห
แต่ก็เหมาะด้วยครับเหมาะด้วย
ของเหลือของเหลือ
ครับ
อ่ะ ใครเป็นใครอีกบ้างคะ
ครับผมก็ส่วนผมนะครับก็ cover เป็นยองแจครับก็ ยองแจก็เป็น main vocal ด้วยครับส่วนผมก็ตั้งแต่เคยเต้นมาก็เต้นเป็น main vocal อยู่แล้วครับแล้วก็ ยองแจก็ตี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 นะเหมือนคนจีนเลยแล้วผมก็ตีตีเหมือนกันแปะแปะ
แปะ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  แปะ
ก็ผมก็เลยได้บุคลิกไปนิดนึงในการ
เออ
cover ครับ
อ๋อแล้วคือเราร้องด้วยป่ะครับเวลาเวลาเราเต้น
อ๋อไม่ครับเล็กก็ lip sync ครับผม
อ๋อ
ก็อาจจะไม่ได้น่ากอดเหมือนยองแจครับแต่ว่า
แต่ถึงถึง lip sync ยังไงก็ต้องเนื้อเป๊ะนะใช่ไหมเนื้อแบบพวกเวลา
เออต้องเป๊ะ คือจะมาทำในส่วนของการถ่วงงานถ่วงงานก็คือไม่ได้ไง
ไม่ได้
ใช่ครับ
ออฟซอออฟซออย่างเดียวคือไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้คือทุกคำทุกคำต้องมา
เมื่อกี้น้องเขาจะเล่นมุกนิดนึง
จะเล่นมุกนิดนึง
อ่าโอเคค่ะ
ยังไงนะฮะ
อาจจะไม่น่ากอดเหมือนยองแจแต่ว่าถ้าถอดแล้วน่ากินแน่นอน
โอ้โห พี่เมย์ฮะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อน
ขว้างหมอน ต้อง
บ้าจัง
ขว้างหมอนบ้าจัง
บ้าจัง
มาโอเคค่ะ
ครับผมครับรุจนะครับ cover เป็นมาร์คครับที่เรียก cover เป็นมาร์คนี่เพราะว่าหน้าตาใกล้เคียงกันครับ
โอ้โห ช่างเป็นวงที่ถ่อมตัวซะเหลือเกิน
ทุกคนคนนี้ไม่น่าชอบ
ชอบแล้วก็เห็นด้วยครับอ๋อหน้าตาใกล้เคียงกันจริง
ครับผมก็คือเลยเลือกอันนี้คือเราเลือกเองเลย
ๆอันนี้อันนี้จริงๆไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากเป็นอันนี้คนในวงเลือกให้เลยครับ
เหรอ
ไม่
เอาความจริง
เอาความจริงครับ คือว่ามาร์กเนี่ยเป็นคนที่มี skill ที่แปลกกว่าคนอื่น ถ้าใครรู้จักมาร์กเนี่ยเขาเนี่ยสามารถบินได้ครับผม คือ skill การตีลังกาของเขานี่เรียกว่าสุดยอดเลย
คือคือวงนี้ตีลังกาเป็นทุกคน
ความหมายของคำว่าบินเหมือนประมาณว่ามาเขาจะเป็น member ที่ด้วยหน้าตาโดดเด่นคือคือหน้าตาเป็นหน้าตาของวงที่เขาให้คำบัญญัติความของมาแล้วมาเขาจะเป็นคนที่ผสมผสานการต่อสู้เข้ากับตีลังกาเข้าด้วยกัน เวลาเขาตีลังกาเนี่ยก็จะใช้คำว่าบินเพราะเขาจะตีลังกาได้แบบเยอะ เยอะมาก
เยอะที่สุด
คือกวาดเรียบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
รู้เรื่อง
martial art อะไร
ถือว่าเป็นศิลปินคนแรกของประเทศเกาหลีที่ทำได้เยอะ ที่สุด
ประมาณนั้น
โอ้โหคือวงนี้นี่มีการผสมผสานกายกรรมเข้าไปด้วยนะฮะ
ใช่
เล่นเลยนะ
จริงๆจริงๆนะฮะเออและอย่างอย่างเพลงเพลงที่เราที่ทำให้เราเนี่ยโด่งดังข้ามคืนนี้ก็คือเพลง
ฮาชิ
ฮาชิมะฮาชิมะ Stop it
Stop Stop It
Stop Stop It หลายๆคนเนี่ยบอกว่าแบบว่ารู้จักแก๊งนี้เนี่ยนะคะ DP Growth เนี่ยจากคลิปนี้เลยทีเดียวโด่งดังในโซเชียลโซเชียลเน็ตเวิร์กในเรื่องของการ cover มาก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมคลิปนี้กันนะเรามีไหมให้ชมกันใช่ไหมคะโอเคค่ะ ชมกันเลยดีกว่า
เอ
อ่าทุกคนสามารถแนะนำตัวเองได้นะคะ อโย
ชุดนักเรียน
นักเรียนครับ
ย้อนวัยกันนิดนึง
하지마
눈을 감고 있어. 네가 너무 예뻐 보일 때마다 너는 내가 얼마나 힘든지 아는지 모르는지.
จริง
달려가서 너를 알아버릴 것만 같아. 하지마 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 네 손길이 닿으면 미칠 것 같아. 말할 때마다 내 발을 살짝 잡아 돌아서 말아버릴 것만 같아. 하지마 You're driving me crazy. 더 이상 재밌지 몰라. Please stop it, stop it. 제발 제발 네가 한번 해봐. 이게 할 수 있는 일인지 고민도 이런 거 의미 없다.
แจ็คสัน
어
โอ้ยกำลังพีคเลย
ขอบคุณนะครับที่เปิดภาพเมื่อกี้ให้
ไม่คือจะบอกว่าแบบมุมกล้องมุมกล้องนี่แบบว่างานเก่ามากเลยนะ
เออ
งานเกาหลีมากเลยนะยู
ใครเป็นคนถ่ายทำหรือว่าเราเรามีทีมที่ช่วยช่วยอยู่เบื้องหลังด้วยไหม
ต้องน้องแฟง
ก็มีเพื่อนที่มหาลัยครับ ที่เรียนนิเทศศาสตร์ด้วยกันครับเป็นคนช่วยตัดต่อให้ครับ
อ๋อแล้วตะกี้ตะกี้ถ่ายทำที่ไหนอ่ะ
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
อ๋อถ่ายที่มกรุงเทพเลยแล้วชุดนักเรียนนี่คือเป็นชุดของทุกคนเองอยู่แล้วเหรอฮะหรือยังไง
ต้องอืม
ก็ต้องบอกต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปตัว Stop It ที่เราทำเหมือน ตอนแรกคือมีศิลปินนะครับเขาปล่อยคลิป dance version ในห้องซ้อมครับเป็นชุดเหมือนชุดนักศึกษาไทยบ้านเรา
เสื้อขาว
ใช่เสื้อขาวกางเกงอ่าสแล็กเนาะ
ใช่
เหมือนนักศึกษาบ้านเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำเป็น dance version อย่างเขาบ้างเราทำยังไงให้คนสนใจใช่ไหมแล้วดูใบอย่างพวกผมแต่ละคนหน้ายังได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้
ได้
ไว้ใสไว้ใสเด้อ
ก็เลยคิดว่าเอ้ยใส่ชุดนักเรียนดีกว่ามาแต่ละคนยังได้แล้วเหมือนพอทำออกมาปั๊บไปถูกใจพี่ๆแฟนคลับใช่ครับในกระแสขึ้น
แฟนคลับ ก็อตเซเว่น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าไม่คิดเนาะว่าจะ
ว่าจะได้
ว่าจะได้
ตอบรับที่ดี
ใช่
โอ้แต่ว่าทำดีอ่ะทำทำแบบจริงจังแล้วก็ทุกคนเต้นเป๊ะ
ใช่เต้นเป๊ะ
แล้วก็
ดีอ่ะ
ใช่ production ก็ดีใช่ไหมรวมไปถึงแบบทุกอย่างออกมาแล้วมันมันน่าดูอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดา
ใช่เป็นธรรมดาที่ได้รับความนิยมแล้วคนก็ชื่นชอบนะคะ
ใช่
คราวนี้มันมีอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมใช่ อยากจะให้เอ่อน้องเลยนะ หรือเอาใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยสอนโก้หน่อย
ฮะ
ช่วยสอนโก้เต้นเพลง I Like You ของ ก็อตเซเว่น
เราต้องเลือกคนที่เต้นเก่งที่สุดในวงเรานะครับ
อ๋อครับ
ไปสอน
ครับ
สองคนเนี่ยครับ
โอ้
นี่เราจะต้องพี่หมูเราจะต้องเต้นจริงเหรอ
เต้นจริง ไปเลยส่งเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะเชิญเลย
จังหวะนี้
อาจารย์เชิญเลยอาจารย์
ยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
อ๋อจังหวะนี้ต้อง
ตรงกลางเลยครับผม
คือเพลงนี้มันเป็นยังไงเหรอครับเราเรามีดนตรีไหมฮะ
เรามีสิยูเดี๋ยวเราจะมีเพลงให้ไง
สอน step
ยก
เซิร์ฟเซิร์ฟเออ
ยังไงครับ
เก่งเก่งเก่ง
หมายแล้ว
เก่งเก่ง
เฮ้ยนี่เอออ่ะ
เฮ้ยทำได้ทำได้ทำได้
มีแววนะเนี่ย
มีแววเนี่ย
I like you.
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น รอรอพี่
ใจเย็นนะใจเย็นนะรอพี่เขาก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวนะ เขาให้ออกมาสอน